สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มารีวิวเปิดถุงอาหารอีกแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบที่เขากินเหลือ ความที่ว่าเราไม่ออกไปกับเขาค่ะ เราไม่ออกไปทานข้าวนอกบ้านนะคะ วันนี้วันอาทิตย์เขาก็เลยไปทานกับลูกสาวมานะคะ นี่นะคะ พิซซ่า นี่คือแม่บอกว่าแม่ลดน้ำหนักนะคะ แม่ลดน้ำหนักนะคะ เขาก็กินกันแค่สองชิ้น แบ่งหายไปสองชิ้นค่ะ ที่เหลือก็กลับมาให้แม่ที่บ้านค่ะ แล้วแม่ไม่ได้สั่งนะคะพิซซ่า ร้านประจำ แล้วก็นี่ อยู่ในถุงนี้ค่ะ เห็นขาไหมคะทุกคนคะ เห็นขาไหมคะ เห็นขาไหมคะ อันนี้คือ ตึ้ม อะไรไม่รู้มั่งไม่รู้ แต่รู้ว่าไอ้ถ้วยเนี่ยเราไม่กิน แล้วก็ ถ้าเป็นร้านที่เมกะร้านนี้นะคะ อันนี้จะอร่อยมากทุกคน ปึ๊บ ปึ้ง มีมือเดียวนะคะ เราต้องจับแบบนี้ แต่เขาไม่ได้หั่นมาให้นะคะ แกะดูสิ แล้ว เขาคือขาหมูเยอรมันค่ะ ไม่ใช่ขาหมูไทยนะ <laughs> ไม่ใช่ขาหมูจีน ไม่ได้ขาหมูญี่ปุ่นนะคะ ขาหมูเยอรมันค่ะ แต่ไม่ได้หั่นมาให้นะคะ เขาไม่หั่นมาให้เพราะว่า ฮารุต้องเอามาเข้าหม้ออบลมร้อนอีกรอบหนึ่งเพื่อจะรีดน้ำมันเขาออก ฉ่ำๆ ฉ่ำๆ แบบอ้วนๆ นะคะ แต่อันนู้นไม่ได้สั่งนะคะ คืออันนั้นของเหลือค่ะ ของเหลือเขาเอามาให้นะคะ อันนี้คือที่สั่งนะคะ คือสั่งว่าขอขาหมูเยอรมัน โอเค ไปอุ่นทานกันค่ะทุกคนค่ะ รอบดึกนี่แหละ บ๊ายบายค่ะ มีแต่ของกินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ไม่มีคลิปอะไรนะคะ มีแต่คลิปของกินทั้งนั้นนะคะ มีแค่นี้จริงๆ นะคะ คือความสามารถทำคลิปได้แค่นี้จริงๆ ตอนนี้ ก็ทนชมคลิปฮารุไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะคะ อาจจะมีบางวันอาจจะมีขึ้นไลฟ์บ้านเติมใจนะคะ อาจจะขึ้นไลฟ์สดบ้านเติมใจช่วงเที่ยงนะคะ แต่ขอเวลาเตรียมความพร้อมแป๊บหนึ่ง บ๊ายบายค่ะทุกคนค่ะ ไปทานขาหมูด้วยกันค่ะ